ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือ วัด บางพึ่งนะครับนี่เป็นท่าเรือเนาะเรามาดูสะพาน คู่ขนานพระรามเก้ากันนะครับนั่น มาชมความงามของสะพานกันนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือบางน้ำผึ้งนะครับนี่ เราก็จะเห็นนู่นสะพานภูมิพลนะครับนู่น นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ อันนี้คือวัดบางพึ่งนะครับนี่ โอ้ ฝั่งโน้นก็มีโรงแรมนะครับโอ้ย ฝนลงเม็ด บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่ เราจะมองเห็นสะพานนะครับ อันนี้เป็นสะพานคู่ขนานกับสะพานพระรามเก้านะครับนี่สร้างใหม่นะ เป็นสะพานขึงเสาคู่นะครับนั่น เฮ้ยฝนตก โอเคนะครับ ฝนตก <laughs> อันนี้มีเรือใหญ่วิ่งมาแล้วครับ โอเคนะฝนตก นี่ฮะ อันนี้เป็นวัดบางน้ำผึ้งนะครับโอ้ยฝนตกแล้ว ไอ้วัดบางพึ่งนะครับนี่มีศาล นี่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากนะครับนี่ นี่ฮะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับนู่นเจ้าแม่กวนอิม นี่ฮะ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ